มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเอาแฟนนางงามใจหายกันทั่วหน้านะคะ เมื่อล่าสุด Miss Universe จังหวัดสมุทรสงคราม ออกมาร่อนแถลงการณ์สำคัญสั่งปลดนางสาว อัญชิสา สุขสงฆ์ Miss Universe สมุทรสงคราม 2025 โดยในแถลงการณ์ระบุข้อความเอาไว้ว่าเรื่องประกาศปลดตำแหน่ง Miss Universe สมุทรสงคราม 2025 ตามที่กองประกวด Miss Universe สมุทรสงคราม ได้จัดการประกวดคัดเลือกตัวแทนเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 โดยมีนางสาว อัญชิษฐา สุขสงฆ์เป็นผู้ได้รับตำแหน่งในวันประกวดนั้น ภายหลังกองประกวด Miss Universe สมุทรสงครามได้ตรวจสอบและทราบว่า ผู้ดำรงตำแหน่งได้ปิดบังข้อมูลเรื่องคุณสมบัติต่อกองประกวด ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรง ด้วยเหตุนี้กองประกวด Miss Universe สมุทรสงคราม 2025 จึงขอประกาศปลดตำแหน่ง นางสาว อัญชิษฐา สุขสงฆ์เนื่องจากขาดคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดไม่สามารถรับตำแหน่งได้ และขอให้ส่งมอบมงกุฎสายสะพายเงินรางวัล รวมไปถึงของรางวัลต่างๆ ที่ได้ในระหว่างการประกวดให้แก่กองประกวด Miss Universe สมุทรสงคราม ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ในการกองประกวดนี้จึงขอแต่งตั้งนางสาววิชุดา คำยศ รองอันดับที่ 1 ขึ้นดำรงตำแหน่ง Miss Universe สมุทรสงคราม 2025 โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ